สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาพบกับวิชาภาษาไทยกันในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านหนังสือภาษาพาทีกัน เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปบทที่ 10 เข็ดแล้ว รู้จักคำนำเรื่อง ผุ ล้าง ทิ้ง ลุก แบ่ง ช้อน เก็บ ก้ม หก ผอม อ้วน อ้วก คราบ กล่อง กวาด เหลือง ลูกอม กางเกง ขยี้ ขนม ไข้สูง นอนซม เลอะ ล้อ ตาย พบ บ้วน ปวด อวด เปล่า อย่า เศษ ตรวจ แรงแรง ปิดเทอม ท้องเสีย สีเงิน ระวัง ปะปน น้ำตาล ยิงฟัน สงสัย ยกเว้น เชื้อโรค พยาธิ กติกา ตลก สกปรก อารมณ์ โรคติดต่อ เข็ดแล้ว ภูผาและน้ำใส มีเพื่อนคนหนึ่ง ชื่อโจ๋ เพื่อนๆชอบโจ๋ เพราะโจ๋อารมณ์ดี ไม่โกรธใคร ชอบพูดตลก โจ๋อ้วน เพราะกินจุมาก โจ๋ชอบกินขนม ขนมที่ชอบคือลูกอมและขนมกรุบกรอบ เขาไม่กินคนเดียว แต่จะแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วย ภูผาและน้ำใสจะกินบ้างในบางครั้ง แล้วรีบบ้วนปากทันที โจ๋มองอย่างสงสัย ขนมพวกนี้ทำให้ฟันผุง่าย น้ำใสเลยต้องระวัง ฟันถึงได้สวยอย่างนี้ไง น้ำใสยิงฟันให้เพื่อนๆดู ฮ่าฮ่าฮ่า โจ๋หัวเราะเสียงดัง เอาน้ำอัดลมล้างปากก็ได้ อร่อยเสียอีก เย็นชื่นใจด้วย แต่น้ำอัดลมมีน้ำตาล ทำให้ฟันผุเหมือนกันนะ ภูผาพูด กินมาตั้งนาน ฟันไม่เห็นผุเลย โจ๋ยิงฟันให้เพื่อนดูบ้าง เห็นฟันเป็นคราบเหลือง มีเศษขนมติดตามซอกฟัน อี สกปรก โจ๋คงไม่ได้แปรงฟันล่ะสิ น้ำใสคิด โจ๋ทำท่าอวดเพื่อนมากไป ไม่ทันระวัง ขนมจึงหกหมดทั้งซอง โจ๋ก้มลงเก็บ อย่ากินนะโจ๋ น้ำใสห้าม ภูผาเข้ามาดึงแขน ขนมสกปรกแล้ว ทิ้งเถอะ โจ๋ไม่ฟังเพื่อนห้าม ไม่เป็นไรหรอก เชื้อโรคไม่ทันเกาะ กินได้ไม่เป็นไร ว่าแล้วก็เก็บขนมกินต่อจนหมด โรงเรียนปิดเทอม ทำให้เด็กๆไม่ได้พบกันหลายวัน ยกเว้นคนที่บ้านอยู่ใกล้ๆกัน ก็ได้พบกันบ้าง พอเปิดเทอม เพื่อนพบว่าโจ๋จะไม่พูดคุยกับเพื่อนๆ ไม่อ้าปากหัวเราะเสียงดังเหมือนเคย โจ๋เป็นอะไรไป ไม่สบายหรือเปล่า ไม่เห็นคุยเลย ภูผาถาม ไม่ได้เป็นอะไร โจ๋ปฏิเสธ ตอนปิดเทอม เราปวดฟันมาก แม่พาไปหาหมอ หมอบอกว่าฟันผุ กินแต่ขนมหวานแล้วไม่แปรงฟัน เลยต้องอุดฟันหลายซี่ โจ๋อ้าปากให้เพื่อนดู เห็นจุดสีเงินที่อุดฟันหลายจุด เราเลยไม่อยากพูด กลัวเพื่อนล้อ โจ๋เพื่อนรัก คงไม่มีเพื่อนคนไหนหรอก ที่อยากสนุกบนความทุกข์ของคนอื่น ภูผานึกอยากจะพูดอย่างนี้กับโจ๋ ครูกิตติจะเตือนนักเรียนอยู่เสมอว่า ให้ล้างมือบ่อยๆ เพราะเชื้อโรคอาจมาอยู่ที่มือเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว เมื่อเราใช้มือขยี้ตา หยิบของเข้าปาก เกาตามตัว เชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกายโดยง่าย การล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ เท่ากับล้างเชื้อโรคให้ออกไปจากตัว เด็กๆทุกคนทำตามครูกิตติ ยกเว้นโจ บางครั้งไปเล่นดิน มือยังเลอะ โจจะเกาตัว เช็ดจมูก ขยี้ตา พอเพื่อนๆเตือน โจก็เอามือเช็ดขากางเกงแรงๆ หัวเราะเสียงดัง และพูดว่า สะอาดแล้ว เชื้อโรคตายหมดแล้ว ตอนพักกลางวัน ภูผา น้ำใส และเพื่อนๆ นั่งล้อมวงกินอาหารที่เตรียมมา ใครอยากจะกินอาหารของใคร ก็ใช้ช้อนที่ยังไม่ได้เข้าปาก แบ่งอาหารให้เสร็จเสียก่อน เมื่อกินแล้ว จะไม่ใช้ช้อนไปตักอาหารของคนอื่นอีกเลย ถ้วยน้ำก็ไม่ใช้ปะปนกัน เป็นการป้องกันโรคติดต่อได้เป็นอย่างดี โจทำตามกติกาของกลุ่มเพื่อน แต่ถ้าเพื่อนคนไหนกินไม่หมด โจจะกวาดอาหารนั้นมาใส่กล่องของตน กินจนหมด โจไม่ได้มาโรงเรียนหลายวันแล้ว โจหายไปไหน เพื่อนๆจึงไปเยี่ยมโจที่บ้าน โจนอนซมลุกไม่ขึ้น เราท้องเสียมาก อ้วกจนหมดแรง หมอบอกว่าอาหารเป็นพิษ และตรวจพบไข่พยาธิด้วย กินอะไรไม่ลงมาหลายวันแล้ว มีไข้สูง ดูสิ เราผอมไปเลย เพื่อนๆพยักหน้าเห็นใจโจ สงสารโจจังเลย โจไม่ระวังเรื่องอาหาร ไม่รักษาความสะอาด จึงป่วยนาน คราวนี้โจคงเข็ดแล้วนะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวการเข็ดแล้วของเด็กชายโจนะคะ นอกจากการรักษาความสะอาดในส่วนอื่นๆของร่างกายเราแล้วนะคะ ในเรื่องของการล้างมือบ่อยๆ ก็ยังสำคัญกับเรามากๆเลยนะคะ ยิ่งในช่วงนี้การระบาดของโควิดนั่นเองนะคะ การล้างมือของเราจะช่วยให้ป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเราได้เป็นอย่างดีเลย ต่อมานะคะก็เป็นส่วนของการบ้านของเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการบ้านของเราในวันนี้นะคะ คุณครูมีใบงานให้เด็กๆทำ3ใบงานด้วยกันค่ะ ให้เด็กๆนะคะปริ้นออกมาทำได้เลย หรือหากใครไม่สะดวกนะคะ สามารถเขียนใส่กระดาษ A4 หรือสมุดก็ได้ตามแต่ที่นักเรียนสะดวกเลยค่ะ ในตอนที่1นะคะ ให้เด็กๆตอบคำถามจากเรื่องเข็ดแล้ว ต่อมาตอนที่2ค่ะ นักเรียนนำคำที่อยู่ด้านหลังนะคะ ที่อยู่ในวงเล็บด้านหลัง เติมลงในช่องว่าง ทำให้ประโยคเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ และในใบงานที่3ค่ะ คุณครูกำหนดคำในช่องสี่เหลี่ยมให้ เด็กๆนะคะนำคำเหล่านี้ไปเติมลงด้านล่างให้ถูกต้อง เติมเสร็จแล้วเด็กๆฝึกอ่านนะคะ อ่านหนังสือบ่อยๆ เขียนหนังสือบ่อยๆนะคะ ฝึกทบทวนบทเรียน และตอนนี้นะคะ ก็ใกล้สอบแล้วเด็กๆควรที่จะทำงานทุกชิ้นให้เสร็จเรียบร้อยเป็นปัจจุบันนะคะ ในวันที่ 5 มกราคม เด็กๆจะต้องนำงานการบ้านทั้งหมดมาส่งที่คุณครูประจำชั้น ค่ะ และในวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้ว คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ